สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมายำมาม่ากันนะคะ เราก็ได้ลวกหมูไว้แล้วนะคะ เป็นหมูสับนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นหมูนะคะ เรามายำกันเลยค่ะ เราก็จะใส่ น้ำมะขามนะคะ ไปสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมะขามที่เราแช่กับน้ำตาลปี๊บไว้นะคะ เราก็จะใส่น้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็ใส่ พริกกับกระเทียมที่เราโขลกเอาไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ เราก็ใส่หอมที่หั่นไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ อันนี้คือลูกชิ้นเรานะคะ ก็ใส่ลงไปเลย นี่นะคะ เราจะมายำมาม่ากันนะคะ วันนี้ นี่นะคะ แล้วเราก็จะใส่ เราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ลงไปเลยน้ำตาล1ช้อนโต๊ะ เพราะว่าเรา ได้แช่น้ำตาลกับน้ำมะขามไว้แล้วนะคะ เราก็ ใส่น้ำตาลประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ หน้าตาน่าทานแล้วนะคะ เราก็จะใส่มาม่าที่เราลวกเอาไว้แล้วนะคะ ลงไปเลย นี่นะคะ ที่การทำมาม่าทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ ลองทำทานเองได้นะคะ ทุกคน นี่นะคะยำมาม่าของเรา นี่นะคะ หน้าตาน่าทานแล้วนะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็ใส่กะหล่ำปีลงไปนะคะ ที่เราลวกเอาไว้นะคะ ใส่ลงมาเลยค่ะ นี่นะคะ น่าทานแล้วนะคะทุกคน นี่เราก็ใส่กะหล่ำปีลงมาหน้าตาสีสันสวยงาม น่ารับประทานเลยทีเดียวไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรายำมาม่าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่ารับประทานนะคะ ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็ลองทำตามเราได้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ